ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดี เดี๋ยวเรามาต่อ EP2 กันเลย จะบอกว่าตอนนั้นสาวพันธุ์ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะสามารถทำอะไรเองได้แล้ว ขับรถไปนั่นไปนี่ได้ ไปส่งลูกไปโรงเรียน แล้วก็ไปทำงานหรือว่าไปเรียนภาษา จะบอกว่าช่วงนี้คือสาวพันธุ์อยู่กับลูกที่ฝรั่งเศสกัน2คนนะคะ พ่อของวินตันเข้าไปเมืองไทยก็ไป 2-3 เดือนนะคะ แต่ว่าตอนที่สาวพันธุ์ยังไม่มีใบขับขี่ สาวพันธุ์ก็ใช้จักรยานนะคะ ปั่นไปโรงเรียนแล้วก็ไปส่งลูกที่โรงเรียน สาวพันธุ์จะส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็ไปเรียนขับรถนะคะ แล้วถ้ามีอะไรสำคัญสาวพันธุ์ก็จะวานให้คนรู้จักนะคะ ที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันให้เขาพาไปซื้อของก็ไปกับเขา สาวพันธุ์รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากๆเลยค่ะ เวลาที่ลำบาก เวลาที่เจอปัญหา สาวพันธุ์จะมีคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยตลอด เคยทำคลิปเกี่ยวกับการสอบใบขับขี่ฝรั่งเศสอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะทำตามสาวพันธุ์นะคะ ที่เราไม่ไล่ภาษาเราใช้อะไรทำยังไงก็ไปติดตามดูได้นะคะ สาวพันธุ์ลงคลิป มาถึงฝรั่งเศสใหม่ๆ สาวพันธุ์ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เนื่องจากภาษาแล้วก็ไม่มีใบขับขี่นะคะ แล้วก็ไปไหนมาไหนยาก แล้วก็ แฟนเก่าเขาก็ไม่ค่อยจะช่วยเราเท่าไหร่ กว่าจะได้วีซ่าระยะยาวก็รอไปประมาณ 6 เดือน แล้วก็กว่าจะสอบใบขับขี่ผ่านก็ใช้เวลาประมาณ 7-8 เดือนนะคะทุกคน ก็ใช้เวลารอคอยนานมากๆเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็มาถึงแล้ว วันที่สาวพันธุ์ไล่ใบขับขี่ฝรั่งเศส ค่าใช้จ่ายในการทำใบขับขี่ฝรั่งเศสก็แพงมากๆเลยค่ะ ทั้งสอบยากแล้วก็ทั้งราคาแพง สาวพันธุ์ก็อดทนสู้นะคะ แต่ว่าเขาก็มีให้ผ่อนจ่ายนะคะ เหมือนแบบในระยะเวลา 7-8 เดือนที่เราเรียนแล้วก็สอบนี่เขาก็ให้เราแบ่งจ่ายประมาณ 200-300 แล้วแต่เรา หมดเงินไปกับการทำใบขับขี่ประมาณ 2,000 กว่ายูโรค่ะทุกคน เพราะว่าสาวพันธุ์สอบไม่ผ่าน 2 ครั้งนะคะ สอบผ่านครั้งที่ 3ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ สาวพันธุ์ไล่มาจากการทำ YouTube ทั้งหมดเลยค่ะทุกคน เกิดจากการ support ของแฟนคลับ แล้วก็การสนับสนุนของคนที่รัก และติดตามสาวพันธุ์มาตลอด ที่สาวพันธุ์เคยบอกว่าความสำเร็จในวันนี้ของสาวพันธุ์คือเกิดจากการสนับสนุนของแฟนคลับทุกๆคน ที่ว่ารักและก็เอ็นดูสาวพันธุ์กับวินตันนะคะ มันคือเรื่องจริงจริงๆ ตอนนั้นก็ยังไม่มีรถใช้นะคะ ก็ยังใช้รถของพ่อของวินตันอยู่นะ ชื่อว่ารถกล้วยหอมนะคะ ถ้าใครที่ติดตามสาวพันธุ์มานานนะคะ ก็จะรู้ว่าสาวพันธุ์เคยขับรถคันสีเหลือง แล้วก็เรียกว่ากล้วยหอม หลังจากที่สอบใบขับขี่ผ่านจุดเปลี่ยนก็เกิดขึ้นค่ะทุกคน เพราะว่าสาวพันธุ์กับแฟนเก่าก็คือเริ่มมีปัญหากันหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็มีบางคนที่บอกว่าเธอสอบใบขับขี่ผ่านแล้ว เธอสามารถขับรถได้แล้ว เธอก็จะไปจากเขาสิ เหมือนแบบว่าไปได้แล้วก็จะไป สาวพันธุ์ก็จะตอบว่าใช่ เพราะว่าสาวพันธุ์รอเวลานี้มานานแล้ว ใช้ความอดทนมานานแล้วนะคะ มันถึงจุดที่มัน มันอิ่มตัวแล้ว แล้วเราแบบไม่สามารถฝืนไปอีก ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณอยู่แล้วไม่มีความสุข คุณจะฝืนอยู่ต่อไปทำไม อยู่ไปก็ไม่มีความหมาย เหมือนไม่มีตัวตน ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน สาวพันธุ์รู้ตัวว่าสาวพันธุ์ควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ สาวพันธุ์ควรจะได้รับความรักจากคนที่เขารักและทะนุถนอมเราจริงๆ มีความรู้สึกแบบนั้นมาตลอด แล้วสาวพันธุ์ก็คิดว่ามันต้องมีวันนั้น วันที่เราพบเจอกับคนที่เขาเห็นค่าเราจริงๆ ทะนุถนอมเรา ไม่ทำร้ายเรา ขนาดควายเป็นสัตว์แท้ๆ มันยังรู้จักว่าหญ้าตรงไหนเขียว หญ้าตรงไหนน่ากิน มันยังเดินเข้าหา เราเป็นคนแท้ๆ ตรงไหนอยู่แล้วไม่มีความสุขแล้วจะอยู่ต่อไปเพื่ออะไร ใช้เวลาคิดแล้วก็ไตร่ตรองนานมากกว่าจะตัดสินใจได้ เราคิดว่าการเลิกราการหย่าร้างมันมีผลกระทบต่อลูก มันก็มีจริงๆ แต่ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นจากการที่เราฝืนแล้วก็อดทนต่อไป มันยิ่งมากกว่าการที่เราหย่าร้างกัน แต่ว่าเรายังรักลูกแล้วก็ช่วยดูแลลูก ช่วย support ลูก ดูแลลูกด้วยกัน สาวพันธุ์คิดว่ามันน่าจะดีกว่าการที่เราต้องมาทะเลาะกันทุกวัน แสดงพฤติกรรมคำหยาบคายให้ลูกเห็น สาวพันธุ์คิดว่าถ้าแม่ไม่มีความสุข แล้วลูกจะมีความสุขได้ไง สีหน้าและแววตาที่เราแสดงออกมา เชื่อว่าเด็กๆเขาก็ดูออก ถ้ายังอยู่ด้วยกันกับพ่อของลูก สาวพันธุ์คิดว่าสาวพันธุ์คงเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็คิดแต่เรื่องแย่ๆ ชีวิตก็คงไม่มีความสุข ถึงว่าจะเลิกกัน แต่ว่าเราก็ยังเป็นพ่อแม่ของลูก แล้วก็ให้ความรักให้ความอบอุ่น ไม่ให้เขารู้สึกว่าขาดหายนะคะ สาวพันธุ์คิดว่ามันเป็นทางออกที่ดีที่สุด
อืมอร่อยมาก
Oh no. Oh my god. Oh no. Oh my god.
หน้าหนาวที่ฝรั่งเศสนะคะ ก็หนาวมากๆเลย และบ้านที่เราอยู่มันก็ไม่มีเครื่องทำความร้อนอยู่กลางวันเราก็ไม่ได้เปิดฮีตเตอร์นะคะ
แล้วเวลา
จะเปิดได้แค่เฉพาะกลางคืน เวลาที่เข้าห้องนอนเท่านั้น แล้ววินตันก็คือเป็นไข้บ่อยมากๆเลย สาวพันธุ์ต้องพาไปหาหมอ ข้อดีของการขับรถได้นะคะ มีใบขับขี่มันก็ดีแบบนี้นะคะ เวลาเจ็บไข้นะคะ สาวพันธุ์ก็สามารถดูแลลูกได้ หลังจากที่สาวพันธุ์เห็นว่าลูกไม่สบายบ่อย แล้วก็บ้านที่อยู่ก็ไม่มีเครื่องทำความร้อน ประตูบ้านก็ปิดไม่ได้ หน้าต่างก็แตกนะคะ อากาศก็สามารถเข้ามาได้แบบเหมือนเราอยู่ข้างนอกเลย บวกกับสถานการณ์กับพ่อของลูกด้วยนะคะ เราก็ทะเลาะกัน ถึงว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ ตอนนั้นเขาก็ยังอยู่ประเทศไทยอยู่ เราก็ทะเลาะกัน แล้วก็สาวพันธุ์ก็เหมือนอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ อยู่ไม่ไหวแล้ว ทะเลาะกันหนักมาก แล้วก็มันมีคำพูดที่เรารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยนะ เพราะว่าเราก็อยู่กับลูก2คน แล้วก็ประตูบ้านก็ล็อกไม่ได้ แล้วก็อยู่กลางป่าด้วย สาวพันธุ์ก็รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย ช่วงนั้นสาวพันธุ์รู้จักกับผู้ใหญ่นะคะ คนลาว สองผัวเมียนะคะ เขาแบบแนะนำให้ความช่วยเหลือว่าเราควรจะไปยังไงทำยังไง แล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เขารับผิดชอบครอบครัวนะคะ ที่แบบมีปัญหาครอบครัว สาวพันธุ์ก็คิดว่าเอาว่ะยังไงมันก็คงจะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเราจริงๆ มันก็คงอดทนต่อไปไม่ได้แล้ว ถ้าจะรอเวลาที่เราพร้อมจริงๆ มีงานทำ มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง สาวพันธุ์คิดว่ามันก็คงไม่พร้อมสักที สาวพันธุ์คิดว่ามันต้องมีอะไรกดดันที่จะผลักดันให้เราออกจากจุดนี้ได้ ก็เลยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส แล้วก็เอาความรู้สึกที่เราหวาดกลัว เอาความรู้สึกที่เรากังวลในการที่เราจะก้าวขาออกมา เคยเจอข้อความที่บอกว่าก้าวแรกอาจจะน่ากลัว แต่ว่าก้าวต่อไปมันจะมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ สาวพันธุ์รู้เลยว่าการที่เราก้าวขาออกจากบ้านในวันนั้น เราจะเจออะไรบ้าง อะไรที่รอเราอยู่ แต่ถ้าเราข้ามผ่านมันไปได้ สาวพันธุ์รู้ว่าสิ่งดีๆกำลังรออยู่ สาวพันธุ์ก็เลยตัดสินใจเลย หอบผ้าหอบผ่อนออกจากบ้านของพ่อของลูก ถ้าเราสามารถข้ามผ่านมันไปได้ สาวพันธุ์เชื่อว่าสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ก็เลยตัดสินใจหอบผ้าหอบผ่อนออกจากบ้านแฟนเก่า กว่าจะพบเจอความสุขความวุ่นวายก็เกิดขึ้นก่อนค่ะทุกคน กว่าสาวพันธุ์จะออกจากบ้านได้นะคะ สาวพันธุ์ต้องไปเจอกับหน่วยงานช่วยเหลือครอบครัวนะคะ แล้วก็บอกปัญหาของเรานะคะ
ก็ไป
ว่าเรามีปัญหาอะไร สาวพันธุ์บอกเขาว่ามีปัญหาเรื่องที่อยู่ เพราะว่าลูกฉันนะไม่สบายบ่อย เพราะว่าบ้านที่อยู่นะมันไม่มีความร้อน ไม่มีเครื่องทำความร้อน และฉันก็ทะเลาะกันกับพ่อของลูก ฉันก็ห่วงความปลอดภัย เพราะว่าบ้านมันก็ล็อกไม่ได้ แล้วก็มันอยู่กลางป่า ฉันก็กลัว ฉันเลยอยากจะหาที่อยู่ประสงค์ของสาวพันธุ์คืออยากหาที่อยู่นะคะ
จุด
หลังจากที่ได้ที่อยู่แล้ว สาวพันธุ์ก็คิดว่าจะมองหางาน แล้วก็เราก็สามารถขับรถได้แล้วนะคะ มันก็คงไม่จะ ลำบากมาก เนื่องจากมีความกดดันทางครอบครัว แล้วก็ บวกกับความโลกสวยของตัวเองนะคะ คิดว่ามันคงจะไม่ลำบากมากนะคะ แล้วก็มีคนแนะนำด้วยนะคะเหตุการณ์มันก็เกินเลยไปไกลเลย
เหตุ
เพราะว่าถ้าสาวพันธุ์จะเอาลูกออกจากบ้านนะคะ สาวพันธุ์ต้องไปแจ้งตำรวจ ไปลงบันทึกประจำวันว่าเราจะพาลูกเราไปอยู่ที่อื่น เพราะว่าพ่อของลูกเขามีสิทธิ์ในตัวของลูกเขานะคะ เขาสามารถแจ้งความจับเราได้ที่เราพาลูกไปอยู่ที่อื่น ออกจากบ้านตอน 9 โมงเช้านะคะ แล้วก็ไปหน่วยงานช่วยเหลือทางครอบครัว ก็เกือบเที่ยง แล้วหลังจากนั้นสาวพันธุ์ก็ไปหาตำรวจต้องไปบันทึกประจำวัน นั่งตอบคำถามเป็นเวลา 4 ชั่วโมงค่ะ รู้สึกว่าตอนนั้นเหมือนเราทำอะไรผิดเลย เหมือนเราไปทำคดีใหญ่โต เขาก็จะถามนู่นถามนี่นะคะ ก็จะมีแบบฟอร์มของเขานะคะ ก็คือเอกสารนะคะ ที่เขาถามก็คือมี 10 กว่าหน้านะคะ ที่เขาปริ้นให้เรา หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะทุกคน ตำรวจนะให้สาวพันนะพาไปบ้านพ่อของลูกนะ แล้วเขาก็ไปด้วยนะ ตำรวจ3คนนะคะ แล้วก็เขาก็มีกล้องติดที่หน้าอกเขาเนาะ ตำรวจต่างประเทศเนาะ แบบใส่ชุดเต็มสูทแบบน่ากลัวมาก และเขาก็อยากรู้ว่าสภาพการเป็นอยู่ของเราอะมันเป็นแบบที่เราบอกเขาไหม เขาก็จะมาดูนะคะ เขาก็ให้เราอะพาไปบ้าน ทุกคนรู้ไหมว่าสาวพานอะเพิ่งสอบใบขับขี่ผ่าน แล้วการที่มีรถตำรวจขับตามหลังนะ มันน่ากลัวขนาดไหน <laughs> สาวพันขับรถไปแล้วก็กลัวนะ ก็พาเขาไปนะคะ แล้วก็เขาก็ไปดู แล้วก็เขาก็บันทึกวิดีโออะไรไว้หมด แล้วก็เขาก็บอกว่าโอเคเธอพาลูกออกไปได้นะคะ สาวพันก็เลยออกไป และจากนี้ไปก็คือชีวิตเล่ร่อนของสองแม่ลูกนะคะ ก็คือตะลอนไปเรื่อยๆนะคะ ที่แรกคิดว่าเขาจะช่วยเหลือเราหาที่อยู่ให้เราเป็นระยะยาว อย่างเดือน2เดือนอย่างนี้ จนกว่าเราจะสามารถหาที่อยู่เองได้ แล้วก็หางานเอง แต่ไม่เลยค่ะ เขาส่งสาวพันธุ์ไปนอนโรงแรมนะคะ ก็คือไกลมาก แล้วสาวพันธุ์เพิ่งจะสอบใบขับขี่ผ่าน แล้วก็ไม่เคยขับรถกลางคืนนะคะ เขาก็ส่งเราไปแบบให้เราขับรถไปเองนะ สาวพันธุ์ก็ขับรถไปเองสองแม่ลูก มันคือจุดเปลี่ยนมากๆเลยค่ะ เราไม่รู้ว่าชีวิตเราต่อจากนี้ไปมันจะเป็นยังไง หลังจากที่ไปนอนโรงแรมไล่3วันนะคะ เขาก็แจ้งว่าฉันไม่สามารถช่วยเหลือเธอได้อีกต่อไป ฉันไม่สามารถหาที่อยู่ให้เธอได้ เพราะว่ามันเต็มหมดแล้ว แล้วสาวพันธุ์ก็ต้องกลับมาเมืองเดิมนะคะ เขาก็บอกว่ากลับมาคุยกันอย่างนี้นะ สาวพันธุ์ก็เข้าไปคุยกับเขา แล้วเขาก็บอกว่าช่วยเหลือไม่ได้นะ สาวพันธุ์งงมากเลยเนาะ ถ้าสมมติว่าช่วยเราไม่ได้แล้วแบบเอาเราออกไปทำไมอย่างนี้นะ เหมือนถ้าช่วยเราไม่ได้ ก็เข้าใจแหละว่าสถานการณ์ของเราอ่ะมันไม่ได้แบบว่าเหมือนแบบทะเลาะกันกับแฟนตีกันทำร้ายร่างกายอย่างนี้นะ เป็นกรณีฉุกเฉินนะ ก็เข้าใจแบบนั้น แต่สำหรับสาวพันธุ์คิดว่า อาการที่จะเอาใครออกจากบ้านเขาสักคนหนึ่งอะนะ มันต้องมั่นใจว่าเราจะช่วยเหลือเขาได้ และแล้วก็เป็นคนเล่ร่อนค่ะ ไม่มีบ้านอยู่นะ ที่แรกสาวพันธุ์คิดว่าโอเค งั้นก็คงต้องกลับไปที่เดิมแหละ แต่ว่าพี่สาวที่รู้จักนะคะ แกก็ยื่นมือเข้ามาช่วย แกก็บอกว่าจะกลับไปทำไมได้ออกมาแล้ว มันก็ต้องเดินหน้าต่อไปให้สุด จะบอกว่าถ้าสาวพันธุ์ไม่ได้อยู่บ้านพี่สาวนะคะ สาวพันธุ์ก็คงต้องกลับไปบ้านแฟนเก่านะ เหมือนก้มหน้ากลับไป ถ้าตัวคนเดียวสาวพันธุ์ก็คงต้องเดินหน้าต่อไปแหละ แต่ว่าเรามีลูกของเราด้วย เราก็ไม่อยากให้ลูกเรามาลำบาก เพราะว่าแม่แบบว่าแม่ทนไม่ได้อย่างนี้นะ แม่อยู่กับพ่อไม่ได้ แม่ก็หอบลูกไปอย่างนี้นะ สาวพันธุ์แบบไม่อยากพาลูกไปนอนข้างถนนเนาะ สาวพันธุ์ก็คิดว่าถ้าไม่มี คนช่วยไปไม่รอดสาวพันก็คงต้องกลับไป หลังจากนั้นพ่อของวินตันก็กลับมาจากเมืองไทยนะคะ กลับมาฝรั่งเศส แล้วเขาก็ขอให้สาวพันนะช่วยขับรถได้ไหม เพราะว่าเขาน่ะจองไปเที่ยวสกีจองโรงแรมอะไรหมดแล้ว และเขาก็ขอว่าไปเที่ยวด้วยกันเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม เหมือนไปแบบ feel ครอบครัวอย่างนี้นะ แล้วก็ช่วยเขาขับรถ เพราะว่าไปที่เล่นสกีนะก็คือขับรถไป10 ชั่วโมงอย่างนี้ แล้วเขาก็มีปัญหาสุขภาพนะคะ แล้วเขาก็ยืนยันว่าจะเอาลูกไปให้ได้นะคะ สาวพันธุ์ก็เป็นห่วงลูกนะคะ แล้วก็เลยตัดสินใจไปด้วย และตอนนั้นสาวพันธุ์ก็ยังไม่ทำงานนะคะ แล้วก็ไม่มีรถใช้ด้วย แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเธอไปด้วยนะ ฉันจะให้รถเธอใช้ชั่วคราวนะ จนกว่าเธอจะสามารถซื้อรถเองได้ หลังจากกลับจากการไปเที่ยวนะคะ สาวพันธุ์ก็ไปถึงบ้านของพ่อของวินตันนะ แล้วก็ทะเลาะกันอย่างนี้นะ แกก็ไม่ให้ใช้รถนะคะ แกก็บอกว่าติดต่อเพื่อนเธอเลยให้มารับ แล้วสาวพันธุ์ก็ติดต่อพี่สาวนะคะ ก็คือมันดึกแล้วนะคะ แกก็นอนเนาะ แล้วก็ติดต่อไม่ได้ แล้วพ่อของวินตันเขาก็เลยมาส่งอยู่หน้าบ้านของบ้านพี่สาวเลยนะ แล้วสาวพันธุ์ก็ติดต่อพี่สาวไม่ได้นะ ก็คือยืนอยู่หน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็ตอนนั้นมันก็หนาวเนาะ เหมือนตอนนั้นทั้งร้องไห้ทั้งแบบว่ากลัวด้วย สงสารลูกจับใจเลยค่ะทุกคน ก็คือตอนทะเลาะกันนะสาวพันธุ์ก็แบบว่าโมโหมากเลยนะคะ แล้วก็คือไปทุบอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็มือก็เจ็บนะ หลังจากที่สาวพันธุ์เจ็บมือแล้วนะคะ พี่สาวก็หางานให้ได้นะคะ สาวพันธุ์ก็ต้องไปทำงานในขณะที่เจ็บมือด้วยนะคะ ถ้าไม่ไปทำงานก็กลัวว่าเขาจะหาเอาคนอื่นนะ เขาจะเอาคนอื่นมาทำแทน หลังจากที่ได้งานแล้วนะคะ สาวพันธุ์ก็ได้ซื้อรถเป็นของตัวเองสักที ต่อไปก็จะได้ไม่กลัวแล้วว่าใครจะมาทวงคืนนะคะ ก็ขับรถสบายใจ รถคันนี้เป็นรถเก่านะคะ ราคาก็ไม่แพงถึงจะเก่าแต่ก็อึดทนมากเลยค่ะทุกคน พาสาวพันธุ์ไปทุกที่เลย
ไหนก็
หลังจากที่หางานได้นะ มีงานทำแล้วก็มีรถขับแล้ว สาวพันธุ์ก็มีข่าวดีเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือสาวพันธุ์หาที่อยู่ได้นะคะ ก็คือหน่วยงานช่วยเหลือนะคะ ที่ลงทะเบียนไว้นานมากนะคะ จนแบบอยู่บ้านพี่สาวมา2 เดือนนะคะ กว่าจะหาที่อยู่ได้งานช่วยเหลือที่เขาช่วยเราไม่ได้ในตอนนั้นนะคะ
หน่วย
เขาก็ไม่ได้ทิ้งเรานะ เขาก็ยื่นไปหาหน่วยงานอื่นๆต่อเนื่องนะคะ ก็คือใช้เวลานะคะ รอคอย และสุดท้ายก็มีหน่วยงานหนึ่งนะคะ ยื่นมือเข้ามาช่วยนะ หาห้องให้เราอยู่นะคะ แต่ว่าห้องที่เราอยู่นะคะ เราก็ยังจะจ่ายค่าห้องเหมือนเดิมนะคะ เขาไม่ได้ให้อยู่ฟรีนะ จะบอกว่าที่ฝรั่งเศสนะคะ การหาห้องเช่านี่คือยากมากเลยค่ะ ที่บ้านเราก็คือเจ้าของบ้านนี่คือ หาคนเช่านะ คือแบบง้อคนเช่านะ แต่ที่นี่นะคะ คนเช่านะง้อเจ้าของบ้านนะ เหมือนคนเช่าอ่ะมาหลายๆคนเป็น10คน แล้วทีนี้เจ้าของบ้านก็เป็นคนเลือกเองว่าจะให้ใครอยู่นะ เขาก็จะดูเงินเดือนนะคะ statement การเงิน แล้วสาวพันธุ์กับลูกนะคะ ก็คือย้ายบ้านอยู่บ่อยมากนะคะ เพราะว่าที่แรกที่เราอยู่ก็คือหน่วยงานของรัฐนะคะ ที่ว่าช่วยเหลือเรานะ แล้วเราก็ย้ายไปเรื่อยๆ แล้วก็มาถึงที่สุดท้ายค่ะ ที่นี่ค่ะ ที่สาวพันธุ์อยู่ปัจจุบันนะคะ มาถึงตอนนี้ก็ลงตัวแล้วนะคะ สาวพันธุ์มีรถขับ มีบ้านอยู่ แล้วก็มีงานทำนะคะ ตอนนี้ก็คือมีเป้าหมาย แล้วก็เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้มีความสุขกับชีวิตมากเลย
Mommy, you know I buy that for you.
จริงเหรอ
Yeah, I did.
ตอนไหน ท่านซื้อให้มันมีตอนไหน
I buy that for you. And the nice flower.
อ่า
And the nice big flower.
อ๋อ
I buy that for you. Because you're so beautiful.
โอ้ มันไม่ beautiful เหรอ อืมมันไม่สวยเหรอ มันไม่สวย มาถึงตอนนี้สาวพันธุ์โคตรภูมิใจในตัวของตัวเองมากเลยที่อดทนแล้วก็ต่อสู้กับอุปสรรคที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราวัยเด็ก หรือว่าในช่วงเวลาที่เราอยู่กับแฟนเก่านะคะ ก็คือพ่อของวินตันนะ มันเป็นช่วงเวลาที่สาวพันธุ์จะบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุดในชีวิตเลย แย่ในที่นี้สาวพันธุ์หมายถึงชีวิตคู่นะคะ การใช้ชีวิตร่วมกันกับใครสักคนหนึ่งมันแบบว่าสาวพันธุ์ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะคะ มันแบบเป็นช่วงเวลาที่แย่มาก แล้วก็ในช่วงเวลานี้มันก็ก่อเกิดให้มีความรักนะคะ ตัวน้อยๆนะคะ ก็คือตัวน้อยวินสตันนะคะ ทำให้สาวพันธุ์มีความสุข แล้วก็เติมเต็มในชีวิต ไม่ว่าจะผ่านอะไรมานะคะ ไม่ว่าจะผ่านอุปสรรคใดๆนะคะ ก็ถือว่าชีวิตคือการเดินทางนะคะ สาวพันธุ์เรียนรู้กับข้อผิดพลาดที่ว่าสาวพันธุ์ทำในอดีต แล้วก็เรียนรู้กับข้อผิดพลาดนั้นๆนะคะ เอามาปรับปรุงแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปค่ะทุกคน ชีวิตคือการเดินทางนะ <laughs> เราจะเจออะไรอีกต่อไปก็ไม่รู้นะ สุดท้ายก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือ support สาวพันธุ์ตลอดมา อยู่กับสาวพันธุ์มาตั้งแต่สาวพันธุ์ทำแรกๆเลย <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ โชคดีปีใหม่ค่ะทุกคน